กรี๊ดลั่น นางเอกดังประกาศเตรียมมีทายาทคนแรก แต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาสำหรับแพตตี้อังศุมาลิน กับแดนวรเวช ดานุวงศ์ หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปีเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาได้สักพัก หลายๆคนก็ต่างลุ้นว่าเมื่อไรจะมีทายาทด้วยกันสักที ล่าสุดแดนแพตตี้ก็ได้ออกมาเปิดใจผ่าน YouTube แดนแพตตี้ แดนแพตตี้มี baby แล้วเหรอเนี่ย แดนแพตตี้ซีซั่นสอง อี พี ยี่สิบแปด แดน ในช่วงนี้ก็มีเรื่องที่ฮอตฮิตร้อนแรงมากๆเลย นั่นก็คือคุณแพทดูมีน้ำมีนวลขึ้น อ้วนขึ้น ท้องแน่เลย ตกลงน้องแพทท้องหรือเปล่า แพตตี้ ยังค่ะ น้ำหนักขึ้นจริงๆ ขึ้นมาประมาณ สาม กิโล แดน สาม โล จาก สี่สิบสาม มาเป็น สี่สิบหก สาเหตุเพราะอะไร แพตตี้ กินเยอะขึ้น เป็นสิ่งที่เราตั้งใจ ด้วยเหตุผลที่ว่าเราเตรียมมีน้องนี่แหละ คิดว่าต้องขุนตัวเองขึ้นมาหน่อย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก่อน ที่เราจะมีเขา แฟนๆก็รออีกทีว่าน้องจะมาเมื่อไหร่นะคะ งานนี้แฟนๆหลายคนก็ต่างพากันลุ้นหนักมาก ว่าเมื่อไหร่จะประกาศข่าวดีตั้งท้องแล้ว